สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ขออนุญาตแชร์ลิงก์นิดนึง แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแชร์ลิงก์ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องอำเภอน้ำขุ่นสุกูสุคนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามที่หัวข้อได้ขึ้นไว้นะครับว่า นะครับ ในเขตบริเวณอำเภอน้ำขุ่นมีการก่อสร้างนะครับ จะมีการ วางท่อฟุตบาท จะมีการเฮ็ดฟุตบาทแล้วก็มีการวางท่อ นะครับ โดยจะมีการวางท่อไปบางส่วนแล้วนะครับ บัดนี้สิ่งที่อยากจะขอจากพี่จากน้องผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน นะครับ ก็คือ ผู้ใดที่ขับรถจักรยานยนต์หรือขับรถปิกอัพ ขับรถอ่า ขับรถยนต์นะครับ ในเขตบริเวณก่อสร้างอยากจะให้พี่น้องบ้านเฮา นะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงสมมุติว่ารู้ว่าฝั่งสมมุติอ่ะ สมมุติว่าฝั่งลาดกระตัง มันมีสองฝั่งแม่นบ่ฝั่งอำเภอกับฝั่งลาดกระตังคือฝั่งเซเว่นมาทางพี้ ถ้ารู้ว่าเขาก่อสร้างเขาเฮ็ดงานอยู่ทางพี้ พี่น้องก็พยายามเอารถไปจอดไว้ฝั่งอำเภอนะครับ เอาไปจอดไว้หม้องหน้าอำเภอหรือเอาไปจอดไว้หม้องใดก็ได้ที่บ่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ ถามว่าพี่น้องจอดรถขวางมีผลกระทบบ่ครับ มีแน่นอนครับ เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้รับเหมา เฮ็ดงานยากขึ้นแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในตรงนี้จึงอยากจะขอ ขอความร่วมมือพี่น้องบ้านเฮาซุผู้ซุคนแล้วกัน นะครับ ผู้ใดที่เข้ามาในอำเภอสิมาจอดรถหรือสิมาใช้บริการร้านค้าต่างๆ พี่น้องรู้ว่าเขาก่อสร้างทางใดพี่น้องก็พยายามเอารถไปจอดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะบ่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ นะครับ เวลาบีเข้าไปหาทางหลวงหรือว่าอิหยังก็ช่าง ในสิ่งที่อ้ายที่ว่าอ้ายสุรพลเนาะครับหรือว่าอ้ายหนึ่งนะครับเลาเป็นผู้ดูแลควบคุมงานเลาจะเว้ากับบีว่าสิ่งที่อ้ายอยากขอก็คืออยากสิให้โตนั่นเว้าขอความร่วมมือพี่น้องถ้าพี่น้องบ้านเราให้ความร่วมมือสิ่งที่เกิดขึ้นคือหยังครับถ้าพี่น้องบ้านเราให้ความร่วมมือการทำงานจะดำเนินไปอย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ดำเนินการไปไปได้โดยเร็วถ้าพี่น้องบ้านเราบ่ให้ความร่วมมือสิ่งที่เกิดขึ้นได้หยังครับจากระยะเวลากำหนดโครงการห้าเดือนล่าช้าไปอีกหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับแค่ส่ำนี้เรายังบ่ให้ความร่วมมือเราบอกว่าเราอยากได้ฟุตบาทเราอยากได้สิ่งใหญ่ๆอยากให้อำเภอน้ำขุ่นพัฒนาแต่บ่ได้ว่านะครับบ่ได้ว่าให้ไผย้อนกลับมาเบิ่งตัวเราแค่นี้เรายังบ่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเราสิหาข้ออ้างร้อยพันแปดร้อยล้านมาอ้างมันบ่แม่นครับเราสิบอกว่ามันเป็นญ้อนจั่งซั้นเป็นญ้อนจั่งซี้อย่าหาข้ออ้างมาเถาะครับเว้าตรงตรงว่าอย่าหาข้ออ้างมาเถาะเราช่วยร่วมมือกันบ่ได้บอกว่าให้พี่น้องไปยกแบกกระสอบข้าวคนหนักสิบกิโลซาวกิโลดอกครับนะครับขอแค่ว่าเออถ้าเขาเฮ็ดงานอีกฝั่งหนึ่งเขาเฮ็ดงานฝั่งหนึ่งให้พี่น้องเอาไปเอารถไปจอดอีกฝั่งหนึ่งได้บ่นะครับขอแค่ส่ำนี้นะครับมื้อนี้ก็มีการฝังท่อนะครับฝังมาฮอดอ่าหน้าร้านแสงเทียนนะครับแสงเทียนชัยที่ว่าหน้าร้านก๋วยจั๊บญวนนะครับอยู่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำขุ่นนะครับก็มื้อนี้ก็น่ามื้ออื่นก็น่าจะมีการขุดต่อไปอีกนะครับขุดไปเรื่อยๆมื้ออื่นน่าจะฮอดแถวหน้า ธกสถ้าบ่ฮอดหน้า ธกสอย่างต่ำก็หน้าร้านเฟิร์นทองนะครับเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็ดำเนินการไปได้หลายเติบนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็มื้ออื่นนี่ถือว่าเป็นมื้อที่สำคัญแล้วก็เป็นมื้อดีนะครับมื้ออื่นนี่เป็นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตรงกับวันพุธนะครับขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับพี่น้องอำเภอน้ำขุ่นทุกท่านนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับเนื่องในงานประไองานประจำปีประเพณีชนเผ่าสามภาษานะครับสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของอำเภอน้ำขุ่นนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรแล้วก็บวงสรวงศาลหลักเมืองอยู่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองนะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับมื้ออื่นช่วงเช้าบีก็จะลาโรงเรียนนะครับไปร่วมทำบุญตักบาตรกับพี่กับน้องนะครับก็อยากสิขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเป็นกระบอกเสียงบอกต่อกันไปนะครับผู้ใดที่บ่ได้เบิ่งไลฟ์สดนี้อยู่ บอกพ่อบอกแม่บอกปู่บอก ย่าบอกพี่บอกน้องข้างบ้านมื้ออื่นมาตักบาตรนำเพิ่นเด้ออยู่หน้าศาลหลักเมืองนะครับก็อยากสิให้พี่น้องบ้านเรา มาร่วมทำบุญกันหลายๆนะครับเพราะว่าปีนี้เราบ่ได้มีการจัดงานอย่างเต็มรูปแบบบ่ได้มีมหรสพบ่ได้มีการแสดงบริ อ่าหน้าบ่ได้มีการแสดงเทิงเวทีอยู่บริเวณหน้าที่ว่าการแต่จะมีการตักบาตรแล้วก็บวงสรวงศาลหลักเมืองนะครับ ตักบาตรจักโมงแอด ตักบาตรเริ่มเจ็ดโมงครับกำหนดการที่เพิ่นเขียนไว้เริ่มเจ็ดโมงครับก็ บ่เกินนี้หรอกครับถ้าเลทสุดก็อย่างต่ำก็แค่โมงครึ่งนะครับก็กำหนดการเพิ่นเจ็ดโมง นะครับมื้ออื่นนะครับมาตักบาตรนำกันหลายๆนะครับ โดยมื้ออื่นนะครับโดยมีท่านสะอาดวงศ์รักษ์นะครับท่านนายอำเภอหนองขุ่น นะครับเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับร่วมกับ อ่าภรรยาของเพิ่นหรือว่าคุณนายนายอำเภอนะครับก็ได้ ก็จะได้เดินทางมาเป็นประธานนะครับในการทำบุญตักบาตรและก็บวงสรวงศาลหลักเมือง ในมื้ออื่นนี้นะครับ แล้วก็ ไอ้ การหาเสียงนะครับหลายหม้องหลายบ่อนทั้งเทศบาลตำบลตาเกาเทศบาลตำบลขี้เหล็ก นะครับมีการในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ จะมีการเลือกตั้ง นะครับเลือกตั้งนายก และสภาเทศบาลตำบล ทั้งสองตำบลนะครับในอำเภอหนองขุ่นมีอยู่สองเทศบาลนะครับก็คือตำบลขี้เหล็กกับตำบล อ่าตะเกานะครับก็อยากให้พี่น้องอยู่ในเขตพื้นที่ต่างๆนะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดมีนานี้นะครับไปร่วมอ่าใส่ซิทธิ์กันทุกคนนะครับผู้ใดที่ อายุถึงแล้วนะครับ เสียงอาจจะบ่ค่อยดีแน่นะครับ ก็มื้อนี้นะครับก็บ่ได้ เรื่องอิหยังมากมายนะครับก็ถือว่าสรุปแล้วกันมีอยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็อยากสิขอความร่วมมือจากพี่จากน้องบ้านเฮานะครับผู้ใดที่เข้ามาในอำเภอ นะครับก็ รู้ว่าเขาเฮ็ดทางอีกฝั่งหนึ่งก็ไปจอดรถอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะบ่ขัดขวางการทำงานนะครับเรื่องที่สองมื้ออื่นนะครับ มีการทำบุญตักบาตรแล้วก็บวงสรวงศาลหลักเมืองตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับแล้วก็เรื่องที่สามนะครับ เรื่องหยังวะ อ๋อเรื่องที่สามเรื่องไอ้การ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับทั้งสองตำบลทั้งตำบลตาเกาแล้วก็ตำบลขี้เหล็กนะครับในวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับก็อยากสิให้ทุกท่านนะครับรับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ นะครับอาจจะเว้า บ่ชัดเจน หรือเว้าบ่ครอบคลุมนะครับก็ต้องขอโทษพี่น้องไว้นำนะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับมีงานนะครับมีงานทั่วประเทศไทยนะครับ พระพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ คนศาสนาพุทธทุกท่านนะครับวันที่ยี่สิบหกวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ ไปเขาวัดเขาวาร่วมทำบุญนำกันนะครับ เนื่องในวันมาฆบูชานะครับเป็นมื้อสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับก็อยากสิเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับในการไลฟ์สดของแลงนี้นะครับแลงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับถ้ามีเว้าบ่ครอบคลุมหรือบ่ถูกต้องนะครับ หรือบ่ชัดเจนประการใดนะครับก็ต้องขอโทษพี่ขอโทษน้องไว้นำไว้ณโอกาสนี้นำนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยนะครับมื้ออื่นมารวมทำบุญนำกันนะครับสวัสดีครับ